โอเค ได้เวลาที่หนูต้องแนะนำตัวแล้ว หนูชื่อมิ้น ราชาวดีทองสุพรรณ เรียนนิเทศศาสตร์เอกภาพยนตร์ปี 2 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ในหลายอาทิตย์ที่แล้วหนูได้ลงสมัครโครงการแลกเปลี่ยนบินลัดฟ้าไปเกาหลีของวิทยาลัยนิเทศ แล้วมันก็เป็นโอกาสเดียวในตอนนี้ที่จะได้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ครั้งนี้เราได้ไปที่ปูซาน ไปเรียนที่ซิลล่า University ต้องขอขอบคุณโครงการนี้จริงๆที่ให้โอกาสหนู หนูเริ่มฝึกภาษาเกาหลี มินินิดา มินินิดา สู้ตายค่ะ เป้าหมายของหนูคือการทำให้วงการภาพยนตร์ไทยดีขึ้น หนูเลยพยายามทำงานให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เป็นตากล้อง เป็นผู้กำกับ ตามนั้นเลยค่ะ หนูอยากให้หนังไทยมัน mass เหมือนซีรีส์เกาหลีบ้าง ถ้าได้ไปแลกเปลี่ยนแล้วเอาเทคนิคของเกาหลีมาปรับใช้ ก็คงจะดีค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์เพื่อนๆ และพ่อแม่ที่คอย support ค่ะ
เรารักลูกและภูมิใจในตัวลูกถึงแม้ว่าลูกจะแอบพ่อแม่ไปสมัครโดยไม่บอกมานานมาก
เรารักลูกและภูมิใจในตัวลูกถึงแม้ว่าลูกจะแอบพ่อแม่ไปสมัครโดยไม่บอกมันนานมาก แบบนี้คงไม่ดีเท่าไหร่มั้ง หนูสัญญาถ้าหนูได้ไปหนูจะนำเทคนิคมาปรับใช้และผลิตผลงานให้ดีขึ้นค่ะ ปีหน้าอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ